ฝรั่งอะไรนะเขาเรียก ผงเป่าสือ ไม่ไม่ทันหรอก
ได้แล้วฝรั่งลูกแล้วข้าวไม่ต้องกินแล้ว
แม่เมื่อวานเนาะขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะไปนั่งกินทุกวันเลยเพราะว่าอะไรแบบ
มันใกล้บ้าน
แล้วทำไมตึกนั้นมันร้างอ่ะ
ตึกไหนอ๋อ
ตึกเหลืองๆอ่ะ
ขอบคุณมากเมื่อวานที่ทาน
อร่อยสเต็กอร่อย
ไปนั่งสเต็กไง
เดี๋ยววันหลังจะไปทำคลิป
เอาเร็วเยี่ยมมาก
ก็คือบรรยากาศที่แบบ ชิลมากเลยแล้วก็อะไรเปล่า ร้านเขาเนี่ยนะเขาขายบะหมี่ส่งด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่โรงงานเขาเลย
ขายขายกี่
ไป
แล้วแล้ว
วันวันไหนบ้างครับ
ทุกวันเปิดทุกวัน
ครับเปิดกี่โมงกี่โมงครับ
เปิด ช่วงเช้าช่วงเช้าจะเป็นข้าวมันไก่
อายุอะไร
อ่าปีนี้เหรอคะหกสิบเอ็ดค่ะ
ขายของไม่เคยหยุด
อืม
จริงๆคนมันจะรวยอ่ะ
บะหมี่ทำเองลูกชิ้นปลาทำเองค่ะ
รวยเนี่ยรวยเนี่ยเนี่ยรวย งอขายของดู นี่ดูมันดิ ต้องยิ้มอย่างนี้ขายของอ่ะหน้างอเดี๋ยวมันเทกระบาลเลย ยิ้มด้วยขายของอ่ะ ร้องขายด้วย นี่มาเน่มาเน่ มานี่ ถุงละยี่สิบลูกค้าปกติขายอยู่ยี่สิบห้าวันนี้ลดเหลือยี่สิบใกล้รองใกล้
กะปิมีครับ
ไม่รองใกล้เก็บเสื้อผ้ารอบบาน อะไรร้อยมั้งอ่ะ ร้อยเป็น
ร้อยเพน
เมื่อวานขายได้เท่าไหร่ ขายดีไหมขายดีไหมดีกว่าไม่ได้ขาย
เอากล้องไหมครับ
ดีกว่าไม่ได้ขายใช่ไหม ไป จะขายได้ไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเราตรงเนี้ย
ยังไม่ต้องทำมาขายแล้วโอเคค่ะ
ลูกค้าบอกว่าอยากดูตลาด
อยากอยู่ละ
น้องมาจากสีเกตขออนุญาต
ใช่ใช่
พี่ยายิ้มหวานยิ้มสวยผมบอก
ค่ะ เจอตัวจริงแล้วมาจากสีเกตเลย เอฟซี
โอ้ขอบคุณมากนะ มาจากศรีสะเกษ กินส้มตำยังส้มตำอร่อย เฮ้ยปูปลาร้าอร่อยมาก เข้าไปอยู่ตรงข้างร้านไก่ย่างอ่ะปูปลาร้าโคตรอร่อย
ขอถ่ายคู่พี่อีกรูปนึงค่ะ เดี๋ยวให้ลูกชายถ่าย
ไปหาข้าวกินไปหาข้าวกิน
กินข้าวดีกว่า
อยากกินข้าวเดียวพี่ยาบอกหิวข้าวแล้ว
ข้าวมันไก่หน้ามอกล่องละสามสิบเฮ้ยทำไมมันร้อนวะ
ครับ ร้อน
พี่เอกไง
แดดร้อนมากพี่ยาตอนนี้
เกี่ยวอะไรล่ะเตามันร้อน <laughs>
แดดร้อน
แยกย้ายแยกย้าย นี่เธอ ของเธอน่ะมันร้อนเขาร้อนเพราะเตา
เอาเหรอ เออต้องยกเตาทิ้ง
เออ จริงๆเนี่ยต้องหันไปย่างตรงนู้นหนูหนูหนู หนูต้องมันก็ร้อนอยู่ดีเลย
ร้อนอยู่
แล้วพัดลมเป่ามาทางนี้เขาก็ร้อนนะดิพี่เอก อืมเดี๋ยวพี่ยากินให้เดี๋ยวนะร้อนไปก่อนนะวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ยากินให้ใหม่ ให้เขาไปอยู่ตรงนู้นไหม
นั่นนั่นนั่นร้อนไหมล่ะทางนู้นไม่ร้อนกว่าหรอ
ไม่ร้อน
นั่นร้อนกว่าครับแดดมันแทงเข้าไปหน้า
เหรอ
แดดมันแทงไปหน้าครับ
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยพี่ครับ
แต่เขาก็ขายหมดทุกวันนะ
มาจากบางบัวทองเนี่ยตัว TikTok ลงเดี๋ยวนะ
ให้พี่เอกถ่ายให้ให้คนนู้นถ่ายให้นู่นน่ะ
อ่า
เนี่ย
อ่าครับ
พี่ชายมา ขายดีแล้วเย็นด้วยนะจะบอกให้ ฮะ เป้าสาร เนี่ย ตรงโน้นมีฝรั่งไส้แดงโลละห้าสิบนะวันนี้ แล้วแต่นะ แล้วแต่ลูกค้าเนาะไม่เคืองกันนะ อันนี้โลอะไร เฮ้ยเฮ้ย น่าไปทำอะไรรู้ไหม น้ำฝรั่ง ทำน้ำฝรั่ง
ทำน้ำ
อืม
หนูหนูมีไอเดียอยู่
อืม อร่อยไป
และน้ำอร่อยป่ะ
อืม
คุณแม่บอกว่าพี่ยาน่ารักมากเลยจ้า
อร่อย อืม อร่อยชอบกินฝรั่ง เคยเจ็บตัวเพราะฝรั่งเล่าให้ฟังแล้ว
ครับ
อืม อืม หล่น ความที่อยากกินไง ไปอ่ะ
นี่กระเช้าเลยพี่ยา
เฮ้ยสวยอ่ะ
อันนู้นกระเช้าพี่ยาดูกระเช้า
ไหนเอากระเช้ามาดู โอ้โห
กระเช้าเลย
สวยมากเลย
กิน
อุ้ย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 
เจ็ดพรีเมียม
เดี๋ยวนี่ก่อนผักกินอันเนี้ย
ขายกล่องเท่าไหร่
แกะไม่ได้ยานะ
แกะไม่ออก
ขายกล่องเท่าไหร่
โอ้ยพี่เอกนี่ หายไปไหนลูกนึง
ลูกค้าจะขอให้ลูกค้าเลือกได้ครับ
กล่องอะไรกล่องอะไร เฮ้ยถูกมากเลยกล่องละเจ็ดสิบ นี่นี่เอาไปเอาส้มไปวางตรงจ้าตรงศาลเจ้าวันหนึ่งไปเดี๋ยวพี่ยาไปตรงปูอ่ะ เอาส้มนะเอาส้มนะไปวางเลยเดี๋ยวพี่ยาไปไหว้แล้วก็เก็บตังค์ด้วย เจ็ดสิบบาทไปดู ไปวางไว้เร็วๆเข้าเดี๋ยวพี่ยาไปไหว้ทุเรียนไง เอาส้มนะเอาส้มไม่ใช่เอาอันนี้ด้วยส้มด้วยได้ไหมได้
กล้องยาครึ่งกล้อง
อืมไปเอาส้มด้วยอันนี้ด้วย ขายดีอ่ะแล้วก็ขายถูกนะที่อื่นขายร้อยหนึ่ง
ครับที่ลูกละห้าบาท
ที่นี่ขาย ที่นี่ขายอะไร
กล้องละเจ็ดสิบ
ที่นี่ขายเจ็ดสิบที่อื่นขายร้อยหนึ่ง
ครับ
ไป
เอฟไฟมาไหมมาครับ
เจ๊ไฝมาไหมเจ๊ไฝอุ้ยวันนี้เฮ้ยวันนี้สวยอ่ะ ดีดี ต้องให้มันเหนียวกว่านี้ทำให้มันพนัดพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
เอฟไฟขอเบอร์โทรครับมีคนขอเบอร์โทรเอฟไฟ
อืม
อยากได้ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ไปไปวางเลย นี่นี่เอานี่ไปด้วย
เก้าสอง
ร้านเนี้ยร้านเนี้ยจ่ายตังค์แล้ว
แปดศูนย์ สองหกศูนย์ครับโอเคครับขอให้แล้วนะขอให้แล้ว
อืมเจ๊ไฟไป ไป ขายดีไหมเมื่อวาน ขายดีอยู่ดีอยู่
ทอดไม่ทัน
ไอ้เย็น เขาขายกันได้เป็นแสนแล้วมึงยังไม่ตั้งร้านเสร็จอีกเหรอ ฮะ โว้ย เขาขายกันเป็นแสนแล้วมันยังตั้งร้านไม่เสร็จอีก
มาเนี่ยเป็นแสนแล้วไม่ทอดไม่ทันแล้วเนี่ย
อะไรวะ อืม เอาอันนี้ทอดไม่ทันทอดมันกุ้ง นี่นี่พี่เอกเร็วๆเทใหม่ ดูคิวยาวไปนู่นแล้ว ทอดเร็วๆทอดเร็วๆ
อยากให้พี่เป็นเอกชิมร้อนๆเลยค่ะ
อ่าพี่เอกเขาบอกให้พี่เอกชิมร้อน
มันแกล้งผมดิ
ห้ามเป่าด้วยนะคะ
ๆฮะ ฮะ
อ๋อ
ห้ามเป่า ห้ามเป่า
มันไม่ไลฟ์สดมันจะอ่านจากไหนข้อความ ฮะเขามันไม่พูด
<laughs>
อัดวีโอไม่ไลฟ์สดจะถามจากไหน
ดูคิวยาวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหว้แล้วไปวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปไหว้ก่อน
ลูกค้าระวังร้อนนะครับน้ำมันนะครับระวังร้อนนะครับ
เร็วๆลูกค้าไม่ทันแล้วทอดไม่ทันแล้ว นี่ นี่นี่อย่างเงี้ยดีแล้วมันการตลาดอย่าทอดให้ทัน อย่าทอดให้ทัน การตลาด
แน่นเลยครับตอนนี้คนแน่นเลย
อืม ไม่ว่าจะรอแค่ไหนยังไงก็ต้องอย่ารีบมากแบบนี้แหละมันการตลาด
หนูสาม
เพราะว่าถ้าเราทอดกองเนี่ยดูไม่น่ากิน เนี่ยเป็นการตลาดรู้ป่ะ
พี่ยาวไป
ไม่ทำเป็นยุ่งแต่จริงๆแล้วอย่าเร่ง เออ
โอ้
เขาไม่ด่าหรอกอืมเออ
ลูกค้าชมคนใส่คนขายสวยน่าดูเลยลูกค้าบอก
เฮ้ยเขาได้ยินหมดแล้วพี่เอก
เอ้าใช่เลยครับพี่ยา
ตายหาไม่ไม่บอก
เอาพี่ยาไลฟ์สดอยู่ก็
เขาได้ยินหมดแล้ว
แล้วพี่ยาพูดอะไร
ตายแล้วพี่เอกทำไมไม่
เขาก็ไลฟ์สดอยู่เวลา
ไม่รู้เลย
เหรอ
ตายแล้ว ตายแล้วพี่เอก
โอ้โห อะไร
ตายตายตาย หมูทอดมารวยอ่ะทำไมหยุดทอดอ่ะ ฮะ
ยังไม่ได้หยุดครับ
ยังไม่ได้หยุด
เพราะมันกุ้งขายแฟรนไชส์ไหมอ่ะพี่ยา เขาถามว่าเขาถามไม่เขาถามว่าทอดมันกุ้งสอนสูตรไหมคะ
ไปถามเขาจะไปถาม
เขาขายเป็นชายอยู่
เขาขายแฟรนไชส์มั้ง
เขาขายเป็นชายนะร้านขนมหวานยี่สิบ อืมกล้วยกล้วย
น้องของเราเลยหาเงินเรียนหนังสือ
อืม อ๋อก็คืออ๋อ กล้วยกล้วย
อ่าพี่ยาเป็นคนตลกลูกค้าเป็นผู้ชมบอกครับ
ใช่พี่ยาเป็นคนตลก เขาได้ยินหมดแล้ว เฮ้ยอันนี้อยากกินน่ะ พี่เอกอยากกินอันนี้
กินเลยครับพี่ยา
ลูกตาล ลูกชิดเอาหน้านะเอาลูกตาลเอาลูกชิด
คุณสมสุขบอกว่าสวัสดีครับพี่ยาพี่ยายิ้มมีเสน่ห์
น้ำแดง ลูกตาลลูกชิดแล้วก็น้ำแดง ใส่อะไรดีวะ อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม เฉาก๊วย นี่นะหนึ่งสองสามใส่ได้กี่อย่าง
สี่
พี่ยาสายฮาตลอดสนุกตลอด
ไม่เอา นะลูกชิด น้ำแดงนะนี่นี่นี่เนาะ ไม่เอานมไม่ชอบนม กี่บาท กี่บาท
น้องเอลขายงาน
เอาไม่เอาเอายี่สิบบาท เว้ยไม่เอา
พี่ยาเขินน่ารักจังเหมือนเด็ก
อืม
สวัสดีค่ะพี่ยา
อืม
ลอตเตอรี่พารวยขอบคุณค่ะ
ไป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  กินน้ำก่อน
น้องเอลเขาขายงานแล้วขิงอยู่ครับผู้ชม
จ้าแม่ขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ